ริญพรท่านผู้ชมที่รักทั้งหลาย วันนี้หลวงพ่อดรสังคมได้มาเยี่ยมแปลงของคุณสิมาลัยครับ แปลงลูกศิษย์ครับท่านครับ มาเยี่ยมให้กำลังใจเธอครับ อันนี้คือแปลงหนึ่งไร่โคกหนองนา ธนาคารน้ำครับที่หลวงพ่อดรสังคมได้มาขุดให้เองครับโดยงบประมาณของกรมพัฒนาชุมชนครับท่านผู้ชมครับ สวยงามมากครับ แดดร่มลมตกอย่างนี้หลวงพ่อได้แวะมาเยี่ยมครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชมหนึ่งไร่เท่านั้นครับ ซึ่งเธอมีรายได้ประจำวันละร้อยสองร้อยหรือสามร้อยบาทนะครับ นี่คืองบประมาณจากกรมพัฒนาชุมชนซึ่ง ท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญเมื่อครั้งที่ท่านเป็น อธิบดีกรมพัฒนาชุมชนได้มอบทุน นะครับขยาย เผยแผ่แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงภายใต้ คำว่าโคกหนองนาโมเดลครับท่านผู้ชมครับ หลวงพ่อดรสังคมภูมิใจมากครับ ลูกศิษย์คนนี้เป็นผู้หญิง คนเดียวครับที่แข็งแรงแข็งขันนะครับปลูกป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่างตามแนวทางพระราชดำริครับเป็นโคกหนองนาที่สวยงามมากท่านผู้ชมครับ หนึ่งไร่นะครับแล้วก็ทำให้ หลายๆคน ได้มาดูและ สิ่งที่เธอมีรายได้ประจำนะครับขายกล้วยบ้างขายขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดโอ้โหท่านผู้ชมครับนี่คือหนึ่งไร่ พูดง่ายหนึ่งไร่แก้จนก็ว่าได้ครับ และที่สำคัญเธอปลูกป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่างปลูกไม้สักไม้ยางนาไม้ตะเคียนไม้พยุงผสมผสานตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะครับที่หลวงพ่อดรสังคมได้อบรมบ่มเพาะและอบรมสอนเธอนะครับแล้วก็เธอทำได้จริงๆอันนี้เป็นที่ชื่นชมและภาคภูมิใจในหมู่ ชุมชนที่ ทำโคกหนองนาด้วยกันครับ ท่านจะเห็นว่าดูสิครับพยูงของเธอสวยงามมาก ปีเดียวเท่านั้นเองครับผู้ชมครับ ปีกว่าๆครับไม้แดงไม้พยูงไม้มะค่าไม้ประดู่กิ่งอ่อน นะครับนี่คือสิ่งที่หลวงพ่อดรสังคมภาคภูมิใจในลูกศิษย์คนนี้พอสมควรครับ นะครับเพราะว่าเธอขยันขันแข็งนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก นะครับ วันนี้เธอภูมิใจมากและพวกเราก็ภูมิใจที่ โคกหนองนาหนึ่งไร่ของเธอเนี่ยได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดีครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้หลวงพ่อก็ขออนุโมทนาบุญกุศลโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญและก็ทีมงานของกรมพัฒนาชุมชนนะครับที่ทำให้โคกหนองนาเนี่ยกระจายไปทั่วแผ่นดินไทยครับ นี่คือโคกหนองนาซึ่ง ขุดโดยทีมงานของศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ เจาะสะดือน้ำให้เธอด้วยครับนี่คือ innovation นวัตกรรมใหม่ซึ่งพวกเราส่วนใหญ่ไม่เข้าใจว่า โคกหนองนาธนาคารน้ำเป็นอย่างไร วันนี้ได้เห็นประจักษ์แล้วนะครับว่าโคกหนองนาหนึ่งไร่นะครับมีกินมีอยู่มีใช้ มีความร่มเย็นได้อย่างแท้จริงครับท่านผู้ชมครับนี่คือโคกหนองนาธนาคารน้ำของคุณ สิมาลัยหรือคุณหนิงนะครับซึ่งทำคนเดียวครับท่านผู้ชมหนึ่งไร่พอเพียงหนึ่งไร่แก้จน ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ให้เกียรติสนับสนุนและก็ดูคลิปวิดีโอนี้ขออนุโมทนาหากท่านใดสนใจ มีความรู้เพิ่มพูนในเรื่องโคกหนองนาธนาคารน้ำก็ โพสต์เอาไว้นะครับมีคำถามหลวงพ่อดรสังคมจะมาตอบให้ ขอทุกท่านทุกคนจงมีความสุขความเจริญขอเจริญพร